ตอนเริ่มต้นนะครับปีสองห้าสี่หนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยเกิดจากความล้มเหลวจากกรุงเทพมาพอมาอยู่ที่นี่ก็เลยมีความคิดบอกว่า คือต้องบอกว่าตอนนั้นตังค์ไม่มีเลยเนาะเพราะว่าตอนที่ออกจากกรุงเทพมาเนี่ยเราเคลียร์เคลียร์หนี้สิน ไม่ได้โดนฟ้องคือเคลียร์เคลียร์หมดหมดตัวเลยล่ะแล้วพอมามามาถึงที่นี่ปั๊บก็เลยคิดกับแฟนบอกว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีให้มัน อย่าว่าแต่ลุกนะเอาแค่เงยหัวก่อนเราเคยเป็นเถ้าแก่โรงพิมพ์มาบริหารงานเดือนหนึ่งเป็นล้านล้านแต่พอมาทำแบบเหลือไม่เท่าไหร่แต่กลับมีความสุขเพราะมันไม่มีความเครียดมากเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ชีวิตก็จะจะทำอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งยี่สิบสาขาเราขยายไปเรื่อยๆเนาะขยายไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มหาคนเข้ามาช่วยหาพนักงานเข้ามาช่วยหาคนมาช่วยส่งของอะไรแบบนี้ครับ ตอนนั้นปีสี่หกอ่ะ ตอนเริ่มต้นปีสี่ สี่หนึ่ง สี่สองปีสี่หก ทางสี่ห้า สี่หกช่วงนั้นนะทางทาง ซี พี โอ ครับก็อยากจะให้เราส่งทั่วประเทศ แต่แต่ตอนนั้นเราเปลี่ยนมาเป็นวุ้นมะพร้าวแล้วนะอย่างที่เล่าให้ฟัง ตอนนั้นตอนนั้นก็ตัดสินใจว่ายังไม่ส่งเพราะว่าเรายังไม่มีความพร้อมไง พอเราไม่มีความพร้อมไม่ไม่ส่งเนี่ย ผมก็ส่งส่งใน ในจังหวัดใกล้เคียงกันอยู่สิบเจ็ดจังหวัดนะห้าร้อยกว่าสาขาตอนนั้นนะครับ จนกระทั่งปีห้าหนึ่งอ่ะพอเรามีความพร้อมเพราะตอนที่ผมทำขึ้นมาผมไม่ได้กู้แบงค์เลยนะ คือใช้ใช้ใช้ระบบบริหารงานแล้วก็เอาเอาอย่างที่บอกเอาข้อผิดพลาดที่มันผ่านมาเนี่ยมาใช้ มาใช้แล้วก็ใช้วิธี เวลาเราได้เงินมาเราแบ่งเป็นสัดส่วนไง เราบริหารงานเรารู้ว่าเรามีกำไรเท่าไหร่ยังไงแล้วแบ่งเป็นสัดส่วนนะครับเราก็ค่อยๆขยายงานกันขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปีห้าหนึ่ง ตอนนั้นมีเราส่งตรงอยู่ห้าร้อยกว่าสาขานะครับ แล้วก็เลยตัดสินใจว่าพร้อมแล้ว ก็เลยเข้าในเซเว่นส่วนกลางไปนะครับตอนนั้นก็ได้ส่งทั่วประเทศตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจริงๆเราเพิ่งเริ่มส่งปีห้าหนึ่งเองนะ ถ้านับจริงๆเริ่มส่งทั่วประเทศนี่ได้สักสิบหกปีถ้าสังเกตดูสินค้าของแม่ละไมเนี่ยครับจะเห็นได้อย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าเป็นสินค้าตัวอื่นเนี่ยจะมีคน คนทำคล้ายๆกันเยอะ นะครับแต่ของแม่ละไมเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นสินค้าที่ คนไม่ค่อยกล้าเลียนแบบ คือมีคนเคยเลียนแบบนะแต่มันทำไม่ไหว แบบตัวที่ยกตัวอย่างง่ายๆตัววุ้นมะพร้าวใส่เม็ดแมงลักแค่นั้นเองอ่ะแล้วใส่น้ำเชื่อมอ่ะแล้วใส่กลิ่นมะลิอ่ะมันไม่น่ายากอ่ะ ใช่ไหมฮะ แต่ความยากมันซ่อนอยู่ในความที่มันไม่ยากตรงนั้นไงเพราะพอมีคนจะทำตามแล้วเนี่ยการรักษาความสะอาดทำไม่ได้เพราะเป็นแมงลักเนี่ยมันเป็นพืชที่มันอยู่กับดินนะครับแต่ถ้าสังเกตได้ว่าสินค้าแม่ละไมจะจะแทบไม่มีคนอื่นทำนะถ้าลองไล่ดูแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับผมว่าเราทำในสิ่งที่ยากจนเป็นเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครบ้าที่มาคัดแมงลักเป็นเม็ดอะสิ่งที่ผมเน้นมาตลอดคือผมต้องการส่งต่อคุณค่าไม่ว่าเรื่องความอร่อยหรือคุณประโยชน์ทีนี้ สินค้าของแม่ละไมถึงเลือกกรรมวิธีในการทำการฆ่าเชื้อแบบพาสเจอไรซ์ การฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไรส์เนี่ยสิ่งที่ดีคือเขาได้ความสดได้ความอร่อยแล้วแล้วคุณค่าอาหารมันไม่หายนะครับแต่มันมีข้อเสียตรงที่อายุเขาสั้นแล้วต้องแช่เย็น ตรงนี้เป็นข้อเสีย แต่เราเลือกที่จะทำตรงนี้เพราะเราเพราะเรามองว่าเราต้องการสร้างคุณค่าของอาหารมากกว่ามากกว่าแล้วแล้วสิ่งที่เราทำก็คือ เราได้เราได้ เราได้ลูกค้ากลุ่มนั้นจริงๆตอนนี้ได้ได้แสนสองหมื่นชิ้นต่อวันลงทุนก็ลงทุนประมาณอยู่ประมาณนักห้าหกสิบล้านภายในสองปีปีแล้วยอดขายรวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แต่ปีนี้ปีนี้เกือบเกือบสามร้อยมันขาดไปนิดหน่อยคือเราตั้งเป้าค่อนข้างท้าทายอยู่แล้วครับปีหน้ายังไงก็ต้องมีถึงสี่ร้อย ที่ที่เราตั้งไว้นะเพราะเรามีแนวทางที่จะออกสินค้าใหม่อีก อย่างน้อยหนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มนะฮะอันนี้ที่เรามีตอนนี้เรามีสามกลุ่มตัวที่ขายดีที่สุดเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าไล่เลี่ยกันนะครับก็จะเป็นวุ้นมะพร้าวแมงลักนะครับ ครับแล้วก็พวกลูกตาลอันนี้ก็พอๆกันลูกตาลลูกลานแห้ว อะไรเงี้ยพอๆกันครับ แล้วก็ตัวที่รองลงมาก็จะอาจจะเป็นวุ้นมะพร้าวรวมมิตรอะไรแบบนี้ครับประมาณนี้พวกนั้นแห้วขายดีมากครับแต่ว่าแห้วเนี่ยแบบตอนนี้ปริมาณความต้องการจริงๆอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นแห้วดำ เราจะอยู่ที่ประมาณหกตัน แต่ตอนนี้เราได้มาแค่ประมาณสองตันเพราะเป็นปลายฤดูกาลในช่วงแรกๆอ่ะที่ผมทำอ่ะอย่างที่บอกทุนไม่มี ทุนไม่มีแล้วเราเราเราทำแบบทุนต่อทุนทุนต่อทุนทุนต่อทุน แล้วก็สะสมสะสมเสบียงกลางไว้เหมือนเราจะออกศึกอะครับ แต่พอถึงจุดหนึ่งปั๊บพอมีจังหวะ โดดได้เราต้องกระโดดถ้าเรามั่นใจแล้วเช่นตอนที่ผมรีรอจะเข้าทั่วประเทศเนี่ยจนกระทั่งปีห้าหนึ่งอ่ะผมใช้เวลาสิบปีในการเตรียมตัวแต่พอเราคิดว่าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราทะยานไปเลยพอเราเข้าทั่วประเทศได้ ซึ่งเราเรามีความเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วพอเราทะยานขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรเลยเพราะเราเตรียมการเรียบร้อยหมดแล้ว พอเราจะเติบโตแบบกระโดดก้าวกระโดดแบบเป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับมันมันมันจะจากตอนนี้ผมส่งนี่แค่หลักแสนนะ แล้วพอเข้ามาปั๊บเนี่ยมันหลักหลายๆล้านเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยมันก็เลยทำให้เราไม่สะดุดไงเพราะเรามีการเตรียมตัวที่ดี